มา
สวัสดีครับ
เด็กเยอะธรรมดาว่ะแต่นะโอ้กำลังจบกันอยู่ นี่ใช้เบื้องหลังบอกพี่เขาด้วยนะ เอาไปภาพ
เดี๋ยวมันจะออกแล้วล่ะ เดี๋ยว
นี่พยายามขึ้นให้ทัน
เริ่ม
ถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟน
เดี๋ยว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 บ้านทำไมไม่ขึ้น สักครู่หนึ่งขอเวลานิด
แต่มันตะกี้เนาะเดี๋ยวนี้ สัญญาณอย่างไรเนาะ
โอเค
ตรึงเอียงก็ได้
มาเลยนะพี่หมิว
หนึ่งสองสาม
ขอถามเจ้าเป็นเป็นเอาบ่แฟนอายสิเป็
ขอใหม่หน่อยพี่
พี่จะ
น
ขอใหม่
ใช้โดรนอยู่ไม่เป็นไร
อ่ะเผื่อมันได้ใช้เมื่อกี้ตาแกแวบด้วย
สิขอ
อ่ะ
เมื่อกี้อย่าแวบตามองกล้องไว้
ขอโทษครับ
โอเคครับสามสองหนึ่ง
ฟังหนูอย่างเดียวแต่อย่า สายตาอย่าลอกแรกนะ
ขอ
เอายัง มันทำไมขึ้นขออยู่
เดี๋ยว
เนาะมันก็บ่ขึ้นสีขอ
แป๊บนึงกันถือออกแล้วอ่ะ
เออว่ะ
ต้องออกไหม
เอาออกแล้วก็กดใหม่เนาะ
อืม
สี่เนาะ
สักครู่นะครับ
คิ้วอย่าขมวดนะ
มาพี่กล้อง speed ครับ สาม สอง หนึ่ง and action
ไป
ขอถามเจ้าเป็น
ทันอยู่ทันอยู่
ไม่เป็นไร
เป็นเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้
ทันอยู่
อย่าโยกเยอะนะ ค่อยๆ ค่อยๆยิ้มมองต่ำลง เออ สวยมาก ค่อยๆ มองออกมา
มองไปทางอื่น
ใช่ยังบ่หอนแห้ง
ต่อดากันไป
มีลมนะครับดีที่ดีที่มีลม
ไม่มีเขา story เขา story รัก
อยากให้คบกันทั้งห้าคนอยากให้ทำคลิปด้วย
นั่นแหละกำลังกำลัง โทรหาหยองนะไอ้โทรหาอันชินจ้างมามามาเดี๋ยวแป๊บนึงมาถ่ายนักข่าวแป๊บนึง
อันเนี้ยจะมีสื่อ ทั้ง local เอ่อ ทั้งพื้นที่
ครับ
แล้วก็
อันเอา
ผมอีกอีกครับบิดใส่ไหม
มึงบีดซ้ายบีดขวา
อ่า
มึงก็
ข่อยงงอยู่ตอนแป๊บนึง
อันเออ ซ้ายมึงหรือขวาแก อะไร
ผมกับท่านตื่นเนื่องละไอายตอนนี้
ผมให้ว่าท่านได้นอนเลยอ้ายว่าแม่นสิได้นอนชั่วโมงหนึ่งรับลงไปแล้ว คิดอับล้ำอับล้ำจับเล่น TikTok ซื้อ
นั่นแหละกว่าจะได้ฟัง
เฮ้ย มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเดี๋ยว
ในแนวมอนิเตอร์ มันขวางหูทางคอย
รถ รถน้ำรถยูนี่ป่ะครับอ่า
บ่รถเป็นรถตู้ครับ อัน
อ๋อครับ
มองมองไว้นี่ผลไม้ผลไม้
รถบูธอันน้ำ
อ๋อครับผมอ่ะ
ศิวดลนี่แหละ
เพราะท่านได้หิว
อ๋อ
เฮ็ดงานก่อน
มีทั้งกาแฟอ่าพวกชาเขียวพวกอะไร
ออกให้มันออกไปเลยไหมครับ
เครื่องเครื่องกลางๆอะไร
อะไรก็ได้อะขอแค่ให้มันอย่าสวิง
ก็ได้กิ่ง
น่าเกลียดมาก ไม่มีเมทานอมนะขึ้นเลย
สาวัตถีมื้อนี้นะครับ
เดี๋ยวบ่เห็น
ขออนุญาต
นี่
เขาพื้นที่เด้อยังได้กับเปิดทางให้ลูกหลาน
อู้เขาเห็นดิ
ไทยทำอย่างราบรื่น
ไม่อยู่จะเห็นป่ะ
เห็นอะไร
ไม่หนักไม่หนัก
จะ
ออกแล้ว
เอาอย่างนี้
เอาอยู่เจ้ามาจับมันนี่ไว้
แบ็คครับอ่ะ
มึงยกมาทางนี้เออเดี๋ยว
ไอ้ลองเปิดลองเปิดทางหน้ามันก็ได้ครับ
ตักไม้ก็ได้
เรียนตลกกับเฮาป่ะนี่
มันก่อนก่อนนึงมันกี่เรียนไหนกี่ก่อนนึงกี่เรียนไหนกี่
ไม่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 นะวันนี้ ถ้าถ้าติดข้อมือเป็นไงเดี๋ยวนะ
เปียกว่ะ
หรือว่ามันพักตรงถ้าพับ
ยังไม่ได้หอดครับ
ยังไม่ถึง
อ๋อ ไม่ถึง
สามสองหนึ่ง and action
พี่หนูจะนับหนึ่งสองสามขอ
เดี๋ยวเอาแผ่นรางลงต่ำนิดนึง
ขึ้นขอไว้นะ
อะแห้งไปหน่อย
มา ให้เขาไปข้างหลังนี่ค่ะ
ติดคอ
เออ ค่อยๆ slow slow ตัวเองเลยนะจ๊ะ
หมดทั้งชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้า ผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้ารู้ว่า
อันนี้ไม่ใส่หลัก
อาย
อ่า อ่า ก้มหนายิ้มนู่นนี่ no concentrate ได้สักที่อะ
อ่า
ตรง
ไอ้ว่า
ครับ
ทางตรงแล้วก็ไปทางนั้นได้ครับ
อ่าหมายถึงตรงนี้
อ่า
ร้อนไหมคะ
อีกชุดหนึ่งเหลี่ยมว่าสัน
อุ้ยไม่ได้
เอาชุดเดียวเลยเหรอ
ขาย ขายโอป้า
ก็โอปพี่เจจังไปแล้วบ่ฮ้อนนั่นแหล้ว
พี่วัดมายืนบล็อกเดิมเลยครับพี่แถวแถวเดิมนี่
ถ้าสมมติว่าเพลงมันไม่มี story มันก็สองชุดมันก็อ่านให้มันคนละสี
เจ้าเป็นเป็นเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้
พี่วัดบิดขวาอีกนิดนึงครับพี่ โอเคบล็อกนั้นแหละพี่
แค่มองหน้าแล้วก็เหมือนอมยิ้มที่เขาเฉยๆแล้วก็เช็ดน้ำตาไป
อืมตกไปหนึ่งที่หา
เราก็แค่มองเขาด้วยความที่เป็นห่วงเฉยไม่ได้ยิ้มไม่ได้อะไรแค่แบบ
แล้วพอเรากดสองทีไฟมันก็จะออกใช่ไหมใช่พี่พัดลมติดเลย
มองด้วยความเป็นห่วงอ่ะเออ อย่าให้ลูกเด้อ
หาสื่อโฮมนี่
And action
มองไปที่อื่น มอง มองไปที่อื่นก่อน ค่อยๆมองต่ำมองดอกไม้ เออสมมติว่าน้ำตาไหลแล้ว
อืมโอเค
พี่หยองเดินเข้ามาเลย
หนูมองสู้ก่อนนะค่อยมองหน้าพี่หยองนะ
มา ค่อยๆยื่น หนู มองยื่นให้มองที่ทิชชู่ มองที่หน้าพี่เขา
ครับก่อนครับครับ
อ้าวไม่ได้เหรอ
แสงวิ่ง
ไม่ถือ
แตงสวิงกิ้งแป๊บนึง ฮะ
คือเพิ่ม มันคือบ่มีจริงว่างันเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้ว
ไปออกมาเลย
สวิตชิ่งคืออะไร
พี่หยองครับ ถ้าหยองชิดเข้าไปตรงนั้นเลยนะชิดเข้าไปตรง
เอาไว้คอยเรียนรู้ อ่ะเรียนท่านได้ฮอดเอาไว้ก่อนพูดตอนท่านฮอด
รั้วเลยนะ ครับข้างๆเลย
โอ้ฉันรู้สึก
แดดบ้างร่มบ้าง
พี่แต่ข้ามซับอันยางๆเฮาอัน
โอเคครับ
เออใส่บ่เป็นตาฮู้ดอกลูก
สามสองหนึ่ง and action
มองตาม มองออกไปข้างนอกปะเนี่ย ยื่น
ชิดเข้าไปเลย ชิดเข้าไปรั้วเลย
มองหน้าพี่เขา
ผู้ใดวะ
ค่อยๆหยิบซับน้ำตาตัวเอง
แสงนิ่งๆได้ขึ้น
หยองอิงอันนั้นไปเหมือนเดิม เออ มองน้องเขาเฉยๆมองด้วยความเป็นห่วงหนูเช็ดน้ำตาไปเลยเช็ดน้ำตาแล้วมองไปข้างนอก มองต่ำปะเนี่ยก้มลงเออ
ไหนแล้วไหนแล้ว
เออก้มหน้าลงมาเนี่ย
บิดหน้ามาทางนี้นิดนึง
ปิดมาฝั่งนี้
บินหน้ามาทางนี้
เออ ประมาณเนี่ย มองดอกไม้มองออกไปข้างนอก ก้ม
ฝากเพิ่นส่งมาให้พอ คนนี้ละเนอที่อายฮักแหงพอปานสวรรค์ปั้นแต่ง
ใส่พิษสี
เรื่องการแต่อุ๊ยรูปสวยมากเลยอะถ่ายสวยมาก
ถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งดู
อันนี้
ถ่ายรูปพออุ๋งอิ๋งบ่อย เวลา FC มาขอถ่ายรูปเราก็ต้องว่าเป็นคุณถ่ายแล้วเราจะได้เลือก
มาถ่ายคู่กันหน่อยเร็วว่าชื่อ